อร่อยแบบทั้งไทยทั้งเทศ ปลาส้มจากพะเยา ของแท้ เพราะว่ามาจากกว๊านพะเยา ท้องปลาแซลมอน แม่ยายซื้อมา อร่อย ไม่ต้องแบ่งใคร ท้องปลาแซลมอนทอด กับปลาส้มจากพะเยา แอบมากินหลังบ้านคนเดียว อร่อย ไม่ต้องแบ่งใคร ปลาส้มแท้จากกว๊านพะเยา ปลาส้มแท้จากกว๊านพะเยา แอบมากินหลังบ้านคนเดียว อร่อย ไม่ต้องบอกใคร ท้องปลาแซลมอนทอด อร่อย ไม่ต้องบอกใคร มันไปหน่อย แต่ก็อร่อย ไม่ต้องแบ่งใคร ปลาส้มจากกว๊านพะเยา อร่อย ไม่ต้องแบ่งใคร กินคนเดียว อร่อยอยู่แล้ว ไม่ต้องแบ่งใคร